เห็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ พื้นที่ National Park ตรงนี้นะคะของเขตที่มาเล่นสกีนะคะเป็นเทือกเขาต่อกันยาวเหยียดนะคะ พื้นที่นะคะมากกว่านะคะ7,000นะคะ7,000 ตารางเมตรนะคะจัด7,000 square เมตรเป็น National Park ที่ใหญ่มากเลยนะคะ Storvulen นะคะเป็นNational Park ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ในเขตทางที่ทิศ North East นะคะของประเทศสวีเดนนะคะ แล้วภูเขาที่อยู่ข้างหลังนะมันจะยาวกันเป็นเทือกเทือกเทือกนะคะ มันจะต่อกันเป็นเทือกพื้นที่ใหญ่มากค่ะ พื้นที่กว้างมากเป็นพื้นที่ National Park นะเพื่อนๆความกว้างของพื้นที่ National Park มากกว่า 7,000 square นะคะ 7,000 square ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ National Park นี่ใหญ่มากเลย แล้วพี่คิมจะซูมให้ดูนะคะ แล้วก็หมุนกล้อง360 องศาเนาะโอเคนะคะ เอาช้าๆนะช้าๆนะโอเค อันนี้คืออันนี้โรงแรมนะคะมีโรงแรมเดียวนะคะจะมีแค่โรงแรมเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะให้ลูกค้าได้พักนะลูกค้าจุได้ประมาณ 1,000 คนนะคะนะที่มาเล่นสกีนะคะ แล้วภูเขาด้านหลังเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมภูเขาด้านหลังนะคะขอใส่แว่นตาดำสักนิดโอ้แดดสตันลูกกระ